มีรูปแบบง่ายมีรูปแบบง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฝึกพร้อมดู มีการบ้าน เช็ดรูปถ่ายเช็ดกล้องเช็ดอะไรด้วย
หน้าจอเหรอลูก กูอัด ถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อยทั้งสองคนเลยลูก
ผมขอแนะนำสองข้อนี้ที่พวกเราจะใช้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างต่อ แล้วหรืออาจจะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมตอนนี้ใครๆเขาก็ใช้กันหรือว่า เอ ไอ ใครเป็นลูกค้า เอ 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 ไอ เอ เขาตัดน้องๆหลายคนจะได้มีแรงบันดาลใจว่า เอ๊ะเขาเอา เอ ไอ ไปทำอะไร ไปไปไปขายแรงงาน ไปอยู่แค่ได้เจ็ดวันนะ จบมา สี่จุดศูนย์ อย่างไรบอก บอติว่ามันหลายไปขอสอบจุดหาซะเนาะ เอาเอาตามใจเอาตามใจย้อนกลับไปนิดนึงครับว่า ในการเรียน เอ ไอ เนี่ย เมื่อกี้เราคุยกันว่าเอ้าแล้ว เอ ไอ มันสร้าง ในการที่จะ คลี่คลายบางอย่างที่เราคาใจก่อนแล้วเอาไปต่อยอดกับแอปอื่นๆได้ เนาะ อันนี้น่าสนใจมากโดยเฉพาะน้องไหนใครเป็นเขาเรียกว่า เป็นคนขายของออนไลน์บ้างมีปะ อันนี้จะเล่าความจริง
เองเราจะพิมพ์เองก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกจากของ เอ ไอ ที่เขาสุ่มมาให้เราก็ได้ อ่าได้แล้ว อ่ะ get start
อืมอ่า
อ่ะคุณครูช่วยหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ่า ได้ไหมได้ไหม ได้แล้วตรงนี้เก่งมาก ตรงนี้เยี่ยมมาก
อ๋อเปลี่ยนเป็นแคทเหรอ
แล้วก็ อ่าใช่ใช่ใช่ จ้า ถ้ายังไงเชิญอาจารย์มานิตต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของการแต่งเพลงโดยใช้ เอ ไอ ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้แล้ว ขอบคุณค่ะ
เรียมไลท์ค่ะ L ค่ะ อีกภาพค่ะ L ค่ะ
L ค่ะ L ขวา L ค่ะ